ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่หอประทับปู่ชีปะขาวเด้อครับเด้อ หลังจาก ไป ทำบุญมาเนาะครับเนาะ แม่ครูเพิ่นก็มีเรื่องมาเล่าสู่ฟังนะครับเนาะ เบิ่งไว้รับชมไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ ที่แอดมินหามาฝากนี่ก็ คือแนวทางครับผมเนาะ ฟังไว้นำกันวิเคราะห์ไปนำกัน เพราะว่าแอดมินก็ต้องตามหาโชค ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ คนที่มีโชคมีลาภก็ให้รวยยกช่องไป สำหรับมื้อนี้ ก็เป็น วันพระครับผมเนาะ มอแล้วพี่น้องเด้อเป็นวันที่14ครับผม มาเบิ่งบรรยากาศโค้งสุดท้ายแล้วมอแล้ว ตัวนี้มาเหนือเมฆครับผมเนาะ ปู่ตาเพิ่นทักมา แบบนี้ พี่น้องวิเคราะห์ว่าจังใดเนาะครับเนาะ เพิ่นทักเกี่ยวกับเสี่ยจวน เนาะ ก็ เกี่ยวกับบ้านเลขที่เพิ่นครับผม ของเสี่ยจวนเนาะอาจจะมีโชคเนาะครับเนาะ เพราะว่าเสี่ยจวนเพิ่นก็บนบาไว้ครับสำหรับงวดนี้เนาะ นะเพิ่นก็มั่นใจคือกัน คันแม่นมีโชคมีลาภ ก็สิได้ ร่วมทำบุญไปกับปู่สำหรับงวดนี้นะครับเด้อ เอาไปวิเคราะห์นำกัน พิจารณาเบิ่งนำกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามนะครับเด้อแอดมินมีเพจใหม่ ตั้งเพจขึ้นมาเพจอื่นคือเพจปลอมนะครับเด้อบ่มี บ่ใช่ของแอดมินครับผมเนาะแอดมินมีแต่ YouTube หัวแต่เฮ็ดขึ้นมาครับเพจเนาะก็ สวรรค์อีสานม่วนซื่นครับผมกดติดตามให้นำแน่ครับเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
แข็ง
ครับผม
เออนี่ละนี่ละเทิงผ้านี่ละเนาะค่ะเด้อแม่ครูได้รับเลยเด้อค่ะเป็นผ้าโอ้งามเนี่ย
ครับได้รับแล้วครับผม ครับ
เนี่ยอันนี้เพิ่นฝากอันเบิ่งดอกเกียบ
คุณ
ชมพูนุชบ่ให้ สวยสวยสวย
คุณชมพูนุชทองงามค่ะมาหอดแล้วค่ะ
โอ
พัสดุรับมาแล้ว
้ มางามคักแท้พี่
เออค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อว่างามแต่ผาดเรามึงดูบัดมา
โอ้สี
สีสวยเลยเนาะ
โอ้ตัดกันพอดีเลย
ค่ะ
<laughs> สวยงามเนาะ
อืม ครับผม
นี่ล่ะโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ รวมแรงรวมใจกัน
ค่ะ
ฝากนั่นฝากนี่ทั้งแกงเฮ็ดพอแซ่บแล้วเมื่อวานเนี่ย้
โอ แกงเห็ดเพาะค่ะ
ปู ปูกินแล้วลูกหลานก็ได้กินต่อเนาะ
ครับ
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆสู่ผู้สู่คนทั้งอาหารการกินนั่นล่ะ ถึงของใส่ของสอยของเขาเอามาถวายหาให้ปู่ได้ว่าซั่นว่านี่แหละ พัดหลอกพัดลมพัดลมหน่อยก็เย็นย้อนเนี่ย ยามไปทางไกลอาซั่นรุ่นอันพกผ้าเนี่ย
อืมพกผ้าครับ
ค่ะ รุ่นพกพาเออง่ายเนาะแม่ครู
แม่ปากค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม
เบาพ่อ
เพิ่นเป็นห่วงแม่ครัวได้บ่มีเพิ่นก็ยาวหาเด้ FC นั่งอยู่เนี่ยได้ขาดได้เขิน
ครับ ครับ
แม้แต่เทียน
อื
<laughs> เพิ่นก็ยังซื้อมาเนาะเพิ่น
มค่ะ
อืม
ค่ะ
เทียนแบบว่าเพิ่นเฮ็ดจำลองแบบว่าคันเฮาจุดไฟหันมันลมมันหยังแดมันก็ไหม้แม่นบ่เขา
เทียนอยู่โต๊ะขึ้นมาแล้ว
ครับผม
เจ้าก็เฮ็ดมาเขาเจ้ามาถวายหมด
เทียนไงขึ้นมาไว้นะถลงวางแล้ว
ครับ
นี่ล่ะพัดลมคือพัดลมตัวนี้ล่ะก็เย็นย้อน
เทียนไงเอาขึ้นมาแล้วขาวๆน่ะ
ครับ
พัดลมเย็นอยู่ นี่ล่ะรุ่นชนิดพกพา นอนจำปา
ตาแจ้ง
บัดนี้ก็ เลยไปเว้าเนาะบัดไปเบิ่งศาลาว่าศาลาแล้วแล้วปูเรียบร้อยก็เลยพากันไปเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไปก็บ่ได้ไปหลายผู้หลายคนดอกก็มี มหาเฮงมีเกียบมีช่องหอมหวนพารวยไป แล้วก็ไปกับเสี่ยหงวน พากันไปก็ไปเว้าล่ะเว้ากับปู่คำตาว่าคันปู่แล้วแล้วบัดนี้ก็ให้เลขออกก่อนเนาะปู่ ก็เลยว่า ให้เลขออกก่อนเนาะปู่จังอันจังสิสร้างว่าซั่นว่าสิสร้างอันใหม่อันใหม่
สร้างหอ
กำลังสิสร้างหอปู่
หอโรงให้
ปู่หยังก่อ
ผู้สม
ปู่โสมยา
โสมยาสอน
ยาสอน
สอน
จ้ะ
ปู่โสมยาสอนจะสิสร้างกันดอกก็สิสร้างหอแล้วบัดนี้แม่ครูเลยเว้าฮอดตอนนี้ล่ะสิสร้างหอแล้วบัดนี้รูปเพิ่น
ครับผม
รูปปู่โสมกับยาสอนก็สิเฮ็ดเป็นก็สิปั้นเป็นหุ่นแล้วจังสิมาว่าซั่นว่าเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
อันรถมหาเฮงน่ะอยู่แต่ว่าไกลกันเนาะพอดีใครอยู่ดอกกองจับไปทางนั้นวิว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 ขึ้นไฟวาบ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 คือตกใจขนเคียงตั้งโศกโลกอยู่ตกใจหนาเบิดเปิด
ค่ะ
เออ
ปู่คำตาก็ตกใจคือกัน
เสียงไว้ก็เกือบวิ่งเลย
เป็นไปได้จัง อันเสียงว่ากำลังสิแล่นหนีตกใจและตาตีตาล้าน <laughs> ว่าแล่นไปเบื้องท่อนแล้วว่าเป็นหยังปกติบ่มีคนไปแค่บ่มีคนไปนะมันก็สิบ่ขึ้นแม่นบ่ไฟเตือนเนาะไฟเตือนวิวสงสัยว่าปู่ไปเล่นอยู่หั่นมันสิแม่นหยังก็บ่จัก
ครับ ครับผม
เพราะว่า
เดี๋ยว ให้แม่นเพิ่นสิเตือนให้เฮารู้จักคือเพิ่นสิให้โชคจากรถคันนั้นก็บ่รู้จัก
ว่าอยากได้ปัจจัยไปสร้างเนาะ
เพราะว่าเฮาได้ปัจจัยไปคันมีโชคมีหมานก็สิร่วมสร้างเฮาว่าจั่งซี้เนาะพากันเว้าว่าสินั่น
แม่ครู่บอกถึงช่วงนี้พอดี
เว้าว่าสิได้สร้างซอยกัน
ให้โชคให้มานก่อน
ให้โชคให้หมานเด้อปู่สิได้เฮ็ดหุ่นปู่หุ่นย่าว่าซั่นสิได้ปั้นหุ่นปู่หุ่นย่าว่าเท่านั้นไฟวาบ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 ขึ้นดังวิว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 มาให้กับตาตีตาล้านตกใจเนาะอยู่ซื่อๆกัน
อืม อืม
มีไฟขึ้นเนาะอยู่ตั้งว่าไกลกัน ใครอยู่ดอกพอดี ช่องก็ เลี่ยงไปทางนั้นเนาะพอดีเห็นไฟพอดี รถกับแปลกอีหลีเด้อุปโลกเลยบาดนี้ ปกติรถแม่ครูสิขี่ขึ้นมาทางนี้นะมหาเฮงเพิ่นสิไปจอดทางอื่น
เออ
มื้อนี้อุปโลกมหาเฮงอวยหน้าไปทางศาลาพอดี
รถแม่ครู่บัดแล่นลงพุ่นไปหาแม่ตะเคียนพุ่นน่ะ
เออบัดนี้บ่เคยแล่นลงไปหาแม่ตะเคียนรถก็ได้ไปทางพูนไปจอดไว้พูน
เออ
เพราะว่ารถแม่ครู่แล่น
เออ
ไปเฮ็ดน้ำปู
ออกก่อน
เออ
เลย
แต่ว่าปกติที่เขาซ่องนั่น
บัดนี้มหาเฮงก็เลยจอดไปมหาเฮงก็เลยจอดอยู่หน้าหม้องศาลาพอดีเลยอวยหน้าเข้ามาก็เลยพากันถ่ายช่อง YouTube อยู่หั่นล่ะให้
ครับผม อันนี้เพิ่นอยู่เมืองนอกนะครับผมเพิ่นโอนมาทำบุญครับผม
FC เบิ่งคุยกับปู่คำตาอยู่ จังได๋จังวิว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 ขึ้นไฟวาบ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 ขึ้นอยู่ด้านหลัง
FC ของเจวันนะครับผม นางวิธิ
ข้อยก็พากันตกใจแล้วแล่นไปเบิ่งรถแล้วทั้งยานรถแล่นต่ำเจ้าของ
วิภาดา โต๊ด นาง
โอ้เรามีอภินิหารเรื่อยๆเนาะปู่
ฮอ ฮอต
เออ
โก
บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่ออันนี้
เมื่อใดแม่นค่ะแม่ครู่
นางสาวจันเพ็ญ
แม้ตั้งแต่อันแต่พญานาคกระดกลิ้นก็พอแห้งแล้ว
ครับผม เพิ่นร่วมทำบุญนะครับ
แต่ ก็ยังเสียวพอแห้งแล้ว
เออ
วันนี้มาเจอไฟรถบาด
จากพระสังกระจาย5,000นะครับผม
นั่งอยู่นำกันจังได๋วิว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 ขึ้นโอ้
ให้น้องวันกับผู้ช่วย 2,000 บาท ให้แม่ครู่ 2,000 นะครับ
จะว่าสิได้ถามปู่เบิ่งนี่ล่ะ
นาคน้อย
อืม
กับนาคใหญ่นะครับคนละพันครับผม
เอารอเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ
ครับผม
ขันเนาะ
เอาขันเอาก็ว่าค่อยๆหาคนตกใจ
รัก รัก ต้องซับสันลงตากฝนพุ่นพุ่น
เออ เราแห้งแล้วก็ตกใจเลยพอเพราะมือนี่เป็นฝันนี้ดีพอ
อืม
นั่งก็นี่เป็นตื้นๆประทานว่า
อืม
จังไรก็ระวังงูหลายๆมาดูนะ
<laughs>
แน่นหนีหมดได้อีก
อืม
ว่ามันธรรมดา เอาก็ถึงไปถึงว่ารับขันกัน ว่าจังไหนแต่
ดอกเขานั่นเนาะ
คันครับ
ว่าได้อีหยังอีกว่า
ถามเหรอปู่
ถาม
กินข้าวกำลังแข็ง
กินข้าวแซ่บบ่ล่ะปู่
กินข้าวก็กินตากผล
<laughs>
ชุ่มทำดีที่
อืม
เจอปั๊บปั๊บปั๊บจังนั่งก็เสียงหน้า
คือตกแห้งเลยปู
แล้วจะไฟจะดับกูบ่นี่
มาคักมา
มีไฟช้ำยอง
ขั้นไฟดับมากับมือตัวนี้
ครับ
ขั้นไฟดับมือเตือนกันเองไม่หวาน
<laughs>
เนี่ย
แต่กลางเว้นแฉกๆก็ตื่นเยอะว่าท่าน กลางเว้นแฉกๆก็ด้านหลาย จักไปตื่นอีหยังกระรอกกระเรือ เมื่อนี้พักกันไปวัดป่าโน้นต่างป่า เอา ไปเบิ้งสถานที่ว่าทางแล้วไปแล้วแล้ว
ครับ
ค่ะ
ถามว่าที่หอดไปล่าทางไปยาเปล่า ต้องรอสักหน่อย ต้องรอสักหน่อย
ครับ
หอปูเนี่ยบ่หอปูสมน่ะบ่ค่ะ
หอปูโชกกับย่าโฉม
โอ
จะได้ช่างไห้มได้ช่างแท้แน่นอนแต่ต้องรอวันนี้ก่อน
ปู
ได้โศกกันนะปู
ไม่ใช่ว่าจะช่างพรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้ หลังจากวันที่16ไปค่อยช่าง แต่ว่าเป็นหยังตามันก็
อืม
นี่อีหยังอยู่ในรถวะ
คือว่าว่าซั่นล่ะปู
หาเหี่ยวเอียงไว้อยู่บ่
จะว่าให้เขียวไว้ก็พอ
<laughs>
เพราะขาอีกอะไร
อ่า
จะคิดไปแต่ต่างไหนก็พอเออ
อืม
แม่เกียบยาน
มันผู้ใดเราไปเรียนรถผู้หัน
ผู้ใดล่ะไปล่ะปู
อืม
ถามมาไม่แล้วพ่อ
อืม
คันมาไม่แล้วมันมาดัง
ดังแห้งพร้อมบ่ปู
ผู้ใดที่ไปเฮ็ด ขั้นพอมาเฮ็ด มันขับมันอะไร
โอ้สาธุ
ถามว่ามันปูโฉมว่าไง
โอ้บ่แม่นปูสม
ถามว่างาโฉมถามว่าไง ถามว่าเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องว่าไง แม่ตะเคียนกับไก่ว่าไง ผู้ใดเทศแบบนี้ ผู้ตานี่ล่ะ
อืม
ไปดำดำมองมองด้วยหันแน่
โอ้
ไปดอกเลนซื่อๆนั่นล่ะ คือพระกะที่เรียกแท้ พ่อก็ไปเปิดไฟเลนซื่อๆนั่นมันดังพ่อกะตื่นพ่อ พ่อกะว่า พ่อทักไปกดคืออีหยังมัน
เออ
พ่อเขาไปนั่งดูดิ
อืม
พ่อกะเรนนั่งเรนนี่น่ะล่ะ
การขโมยเหรอปู
เรนไปเรนมามันพ่อกะตื่นพ่อกะหงายหลัง ว่าที่ท้อ ว่าทาง
อืม
ไปละว่า มาที่มักกล้าเข้าไปเรนอีกตัก
เออ
ตื่นเพื่อกันไว้
<laughs>
ว่ามันไฟผ่าช็อตเลย
เออ
มาคือเสียงกระดังมาเข้าไปก็จังไรกับว่าลง ว่าตายตายวันไหนพ่อว่าพ่อกระโดดต้องขึ้นกัน
<laughs>
ว่าที่ท้อว่าเป็นใจย่านป่านี้ตัว พ่อก็คือไปนั่งเลย แต่ว่ารถคันแดงมันคือว่าคือ
อืม
แปลกก็ได้รถพ่อก็เคยขี่ประจำ พ่อก็กดเลยมือนี่แหละ
อืม
แต่ว่ารถมาหางให้ว่าคือเป็นจังไง
อืม
ว่าคือกวนถึง กวนเติมดูดิพ่อก็เฮ็ดระบบเก่านั่น แต่ว่าเป็นหยังมันคือไปช่วยมังไง ไม่ว่า สงสัยมันมีคำตอบ สงสัยรถคันนี้ต้องมีคำตอบแน่นอน
อ
มีความเสี่ยงมันืบ่ปู
ม
ไม่มีความเสี่ยงเลย
มีความเสี่ยงเลยเนาะปู
มีความเสี่ยง
แต่จะซื้อได้ไม่ได้ไม่รู้นะ
อืม
อืม
แต่ว่า
อืม
มันมีคำตอบ มันมีคำตอบคือใช่ที่ทำ
ครับผม
ไม่เยอะค่ะ คือใดว่าใดแล้วแต่บุญบารมีไผมัน
โอ้ย
ครับ
บ่ได้
เพราะว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นเรื่องเจตนา
ปูให้ไปจอดปูบอกให้ไปจอดบางหัน
เจตนาอยากเล่นรถ
แม่นปูบอกให้ไปจอดบางหันบ่ค่ะ
ว่า ก็ให้ไปจอดว่าคือรถคันนั้นออกไปเขาถือว่า
รถคันแดง
รถคันแดงเขาไปพุ่งไปพุ่ง บักเชียงงัดเอารถไปทางล่างไม่ขีดตรงมาแล้วมันก็ยังขี่ลงอยู่
อืม เจ้าก็ว่าอยู่
พ่อกับเพื่อนคือกัน เพราะว่าให้มันเลี้ยวลงหันหรอ ขี่เลื่อนลงหูจักมันไม่ขีดตรงกับขี่ไปเหยียบไป ว่าเป็นจัง แต่ว่ารถ อันว่าหางแห้งเขาบอกเขาว่าเขาถือว่าเห็นนี่ไปห้องก็ไกลหลาย
โอ้
แต่ห้องก็ไกลๆก็จะถือได้เรียนขนาด
อืม
พ่อกดไปกดมากดไปกดมากดมากดไปกดไปกดมากดไปมาบัดเดี๋ยวพ่อกระตื้นพ่อพอหาว่ากดลงจังไรกับว่าไร
อืม
ตายว่าถึงว่าฉันพ่อว่า พ่อกระโดดลงรถว่า ว่าเคลียร์กระถาเบื้องกัน ไอ้ว่าหางแห้งว่าที่กล้าขี้อีกว่ารถอาถรรพ์มา ว่าได้อาถรรพ์หยังหรอก พ่อขี้เด็กทื่อๆนั่งเด็กทื่อๆว่าไม่หยังหรอก
อืม ครับ
อยู่นั่งรถเกี่ยวกับเขียวคือกัน จักว่าอีหยังอยู่ในรถว่าฉัน รถลอกไปกระดอกกระเดียว่าฉันว่ามีไผไปทุ่มจะได้จะไปห้อง
อืม
มันว่ามีไผจังได้กับพอนางโคโมเนาะ
อื
อืม
ม
มันถือว่าพ่อเป็นขโมยกับว่าจัง ว่าพ่อสิไปรักรถ อันว่ารักดอกไปนั่งเด็กทื่อๆไปนั่งเด็กทื่อๆกดเด็กทื่อๆนั่นแหละ
ให้โชคไหมปู
มันคืนมาเองเนาะ ว่าพ่อกระชอยว่าอะไรคือกัน แล้วถ้าบุญไขมัน ถามว่าเพิ่นอยากให้ทางเพิ่นอยากให้ทางนะลูกเนาะเรื่องสถานที่แห่งนั้นเพิ่นอยากให้ทาง ร่วมแรงร่วมใจกันคันไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานกับช่อยกันนะลูกเนาะ
คร
จ้า
เป็นบุญกุศลใหญ่คือกันนั่นแหละ
ับ
จ้าปู
ครับ
ช่อยเพิ่นคือเก่า เอามาว่าแต่หน้าว่าท่าอะไร เขาที่ให้ขันอะไร
กลับบ้านน่ะ ตามหา
กลับว่าอะไรกันนอนเรื่องนี้ล่ะ
จ้าว่าจังซั่น
คันขี่ได้แล้วกันนอนตากฝนเรา มันว่าหนาวหรอก
อืม
ไม้กระบวยน้ำไหนกระถือม่อนๆไปตะลุกมือขึ้นอย่าง อยากเมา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 เนาะ ใกล้มือใกล้ได้เราได้พอเงินวันที่13 14 15 16 13 14 15 16 มืออื่นเป็นวันที่ทิพที ทิพทีวัดมือวัดเว้นเนาะ วันที่11ผัดว่าไม่เนาะ
อืมบ่มีหรอกปู
ไม่ได้วันที่14
จ้า
แปลกตรงนี้ ถามว่าเดือนนี้หอดวันที่11บ่หอด เดือนนี้มีวันที่14บ่ไม่ ทิพหาไม่บ่ ทิพหาโอ้ยาฝ่าตัดออกจากกันแล้ว ทิพหา ทิพทีเนี่ยหอดแล้วล่ะ วันที่14เลื่อนไปใส่วันที่16ได้ไหมพ่อได้ ไปยังถือว่าได้ เลื่อนใช้ก็ได้ขามไปโลกทิพหา
เลื่อนไปใส่เล่นเนาะปู
ขามไปใช้วันที่16หรอกมันจังหอดง่าย ไรรัดรถ วันที่13วันที่14วันที่16ขามเถอะ ขามได้เถอะคือเก่านี่
อืม
ตำรวจมาจับได้ขามก็ได้
ครับ
ว่ามันขามทางมาได้นี่
ตามไปใส่วันที่16
ขามไปใช้วันที่16วันที่14แล้วก็16
วันที่14แล้วก็16
ขามไปใช้เริ่มมานั่นหอด มันนั่นหอดวันที่16ขามไปเลยถามว่าแรกมันโทรศัพท์ค่ะเพราะว่ามันไกลอย่างนั้น
จ้า
ยอเข้าไปแล้ว ยอเข้าไปได้หรือเปล่า ยอเข้าไปเพราะอาหารการกินมันอื้อเลยพอวันที่14 14วัดหมื่นวัดเป็น วันที่14ถึงไม่โฉกไม่หลาบไม่โฉกไม่หวานวะพอ
เดี๋ยว
ไปนักถือว่าไม่ วันที่14อยากกินหนังวะพออยากกินก๋วยเตี๋ยวว่ามึง
โอ้ยได้ซื้อก๋วยเตี๋ยว
วันที่ 14
ก๋วยเตี๋ยวกับหามันมีลูกชิ้นแล้วหล่ะอย่าเอาไปเนื้อย่างเดียวเด้อ
14
จ้า
ลูกชิ้นกี่ลูกพ่อ
พิเศษนะปู
ที่เขต5ลูกเอาพอเด้อ
พิเศษ5 ลูก
ลูกชิ้น5ลูก เอาเนื้อนักว่าเอาสองตอน
อืมลูกชิ้นห้าลูกเนี่ยสองตัว
ลูกชิ้น 5ลูกเอาเนื้อสองตอนกับพ่อ แต่ว่าเขาขายถ้วยเราแพงบ่เอาเบิ่งกัน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งลูกชิ้น5ลูกเขาเอิ่นว่าพิเศษเนาะ
สอง
เขาเรียกว่าพิเศษเนาะ ลูกชิ้น5ลูก เนื้อท้องตอน
เนี่ยสองตัว เนี่ยสอง
รวมแล้วราคาเป็นเท่าไหร่
โอ้โห โอ้โหเด็กคือ
มันคือขายแพงแต่ขายตังว่า70 บาท
70 บาท
ถ้วยละ70 บาท
เฉพาะมืออื่น
เฉพาะวันที่14ครับผม
70 บาทบาทที่เขาเปิดเดี๋ยวมันกินได้หมดมือหมดเป็นป่านาที่70 บาท ว่าที่กินหมดให้เขาว่า หมดคือเขากินได้คือเขา ได้หลายปานใดก็กินได้คือเขา แต่ลูกชิ้นหาลูก เมื่อของตอน
เนื้อสองตอน
70 บาทแต่ว่าว่าได้เข็นหน่อยได้เข็นหน่อยๆเนาะ
<laughs>
เขาเลยเรียกพิเศษ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยพิเศษเขาว่า
ก๋วยเตี๋ยวแต่พิเศษ
ได้ก็แบบได้ก็แบบ วันนี้ใกล้ใช้วันที่16พอวันที่16ใกล้แล้วพอ ใกล้ได้เสียค่าบ้านแล้ว งวดรถกับไปนี้เขาไว้ตั้งแต่สิ้นเดือนคุณแต่วันที่1มาสั่ง วันนี้วันกลางเดือนแล้วพี่พอ จะไปเอาใช้ก็ท่าน คิดไปให้เอาน้ำเสียจวนเอาได้เอาน้ำเสียจวนเด้อ
อืมน้ำเสียจน
อย่างนี้ว่าล่ะ
จ้า
วันที่16ใครว่ามีหนวดรถหนวดร้าให้ไปเอาน้ำเสียจวนเด้อ
ครับ
จ้า
วันที่16ไปเอาน้ำเสียจวนบ่ปู่
เสียจวนเขาแจกไหม เขาจ่ายอยู่ดิ
อืม อืมวันที่16
บ้านเลขที่เท่าไหร่เสียจวน
90ปู่
ถูกต้องเอาแม่น
<laughs>
ปูเขารู้แล้วปู
อ๋อนอนได้ไหนว่าไปเลย แค่เอามาจังว่าโดน
ให้อ่ำไปทั้งตัว
จังไรจะไปว่าไป
ครับผมบ้านเลขที่เสียจวน90บ้าน90นะครับเนาะ
รุดปากรุดปาก
เนาะ
เออ
ซ้ำ
ว่าแล้วได้ขึ้นบ่ได้ใช่จังไหนเนาะ
อืม
ว่าเป็นจังทันเนาะว่าไม่ว่าไม่คิด ขึ้นมาได้ก็เอาแล้วทัน
ครับผม
โอ
เดี๋ยวขึ้น
เพราะว่าเขาจะมีโชคใหญ่เด้อ
้ โอ
จ้า
เสียจวนจะมีโชคใหญ่มานะ
้
การันตีกับพ่อแล้วนะว่าอะไรเป็นอะไร พ่อรับรู้แล้วเด้อ
จ้า
อยู่กับเสียจวนเด้อ
จ้า
ผู้ใดว่าไม่คารถคาระคาบ้านไปเอาน้ำเสียจวนบ้านเลขที่90บ้านเลขที่90
ครับผม
10ครับผม
ถาม
สาม เออมีสามอีก
มันคือโรคบาจังทัน เป็นยังคือต้องแถมว่ะ
สามอีกแล้ว
โอ้แถมอีกแล้ว
บ้านเลขที่90ทำไมมันมีฉาก
อืม
พ่อกับพ่อคงคือกัน
วงเล็บสาม
จักมันเป็นหยังปากมันท่าวาเนาะ
ไข่ ไข่แตกอยู่ บ้านเสียจวนสามหน่วยคือกันนี่แหละปู
น่าหนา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 น่า เขาแค่ไปว่า
โอ
ฮะ
้
ไปเจ้าท่านบ่
ของแท้เลยปู
นั่นแหละ พิจารณาเอานะพิจารณาทอมเอานะ
<laughs>
เพราะว่ามันไม่มีความเสี่ยงหรอก
อืมครับผม
สุดแท้แต่ใจจะไขว่คว้า
เหมือนนะ
เพราะมันธรรมดา มันเป็นจังทันอีหลีดิ
อืม
เขาพาพ่อว่าไปจังทันพ่อก็ว่าไปด้วย
คักแน่เนาะปู
เออว่าคือว่าเบาเลยว่า ความจริงเลยเปิดเผย มาขักมาไงปิดไปกับว่ามิดเนาะ
โอ้อดบ่ไหวเนาะปู่เนาะ
อดว่าได้ เอ้า ว่าทางเป็นจังที่เธอกินเราโบกเดียวก็ได้
ปู
เอาความจริงมาเว้าเลย
วันที่เสียจวนนะครับ
ว้ากินดังโบกก็ได้
บวกใหญ่เลยปู
ก้างปลากับข้าข้อเพราะก้างปลา
กลางมัน
แซ่บบ่ล่ะปู่
มันก็แค่คือรังนะทั้งกินทั้งเบากลางกับข้าข้อ เอาไว้ได้หลงเว้าพวกเห็นจังไรล่ะเอาขึ้นมาได้แล้วแต่เว้า
อืม
เอา ได้ก็หรอก
ครับ
เรารับเสียเกินมาที่16กัน
ครับ
ผู้ใดว่าไม่ไปเอาเด้อ
ครับ
ครับผม
เอาเท่านั้นละ
ครับ
ครับ
ทางนี้โชคไม่ขาดไม่โชคไม่หวานโชคถูกทุกคนนะลูกแล้วหันกันไหลน้องหันข้างไหลว่า ก็คือไม่แห้งนะลูก
ปูสรุปก็เลยนะครับ
เลือกเป็นไป น้ำของเสียจวนนะครับ
บ้านเลขที่
903นะครับ วันที่16
903
งาม
ตัวบังเกิดเลยครับผม